ดวงราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมจะเป็นอย่างไร สวัสดีครับผมเต้พลังใจครับและนี่คือการดูดวงทั้ง สิบสอง ราศีในเดือนมีนาคมครับเป็นยังไงบ้างทุกๆคนนะสำหรับคุณเต้พลังใจในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ออกเดินทางหลากหลายที่หลากหลายทางไปทำบุญวัดนั้นไปทำบุญวัดนี้พบเจอครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์พบเจอโบราณสถานพบเจอเรื่องราวดีๆมากมายก็ขอน้อมทุกๆบุญน้อมทุกๆกุศลเนี่ยแผ่ไปทุกๆคนทุกๆราศีให้มีความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยและประสบความสำเร็จทุกๆคนเลยเนาะน้อมบุญนะครับเอาเป็นว่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่ที่ไปหลายๆที่เนี่ยก็เป็นการเสริมเพิ่มเติมพลังใจให้กับคุณเต้พลังใจและอยากจะถ่ายทอดทุกๆพลังใจทุกๆพลังบุญทุกๆพลังบารมีเนี่ยให้ทุกๆคนเนี่ยถ่ายทอดออกไปได้รับชมแล้วก็ฝากติดตามก็แล้วกันนะกับทริปเติมพลังใจไปทำบุญต่างสถานที่หากคนที่ติดตามแล้วก็ติดตามเรื่อยๆและชวนเพื่อนมาติดตามเป็นการส่งทอดพลังบุญให้กันและกันแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูดวงดีกว่าว่าในช่วงเดือนมีนาคมเนี้ยจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมพื้นดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันครับ สำหรับราศีสิงห์พื้นดวงต้องบอกแบบนี้เลยว่าในช่วงนี้มันมีเรื่องของการตัดสินใจเรื่องของความคิดเรื่องของการที่จะต้องวิเคราะห์หลากหลายอย่างหลากหลายทางเพื่อจะประสบความสำเร็จในเดือนนี้นะเหมือนเป็นเดือนที่ต้องใช้ความคิดเยอะนะและใช้กำลังใจใช้พลังใจมากอยู่เหมือนกันเพราะไพ่ขึ้นในเรื่องของความสุขขึ้นในเรื่องของเก้าเหรียญหมายถึงเรื่องของความหวังความคิดสร้างสรรค์ความที่จะต้องทำอะไรบางอย่างให้มัน มีความฟูในใจนะมีความสุขในใจเพื่อจะเดินหน้าต่อเหมือนหาแบบแรงบันดาลใจอะนะเนี่ยไพ่คือเป็นเรื่องของความรักดังนั้นในช่วงเดือนนี้เป็นไปได้ก็โอเคพักจิตพักใจเยอะๆนะเติมกำลังใจมากๆและก้าวเดินต่อไปเลยอย่าเพิ่งไปคิดเยอะจนเกินที่จะทำอะไรไม่ได้นะระวังให้ดีเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าไอ้ความคิดตรงนี้มันจะให้คุณหรือให้โทษกันแน่ในเรื่องราวต่างๆมาดูที่ความรักของคนโสดดูซิว่าคนโสดเป็นอย่างไร คนโสดไพ่ขึ้นแรงดึงดูดนะแรงดึงดูดหมายถึงความรักมีคนเข้ามาชักนำเข้ามาจากสิ่งที่มาจากคนรอบข้างคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวมาจากที่ทำงานมาจากเพื่อนฝูงคอยแนะนำคอยบอกต่อทำให้เราได้เจอความรักที่เอ้ยมันไม่ตั้งตัวตั้งตัวไม่ทันในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะก็ถือว่าดีต้องถือว่าดีเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความรักอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นในทางที่ดีแต่ก็ต้องระวังเรื่องของจิตใจความคิดของเรามันจะคิดเยอะไปนิดทำให้มันตัดสินใจไม่ค่อยได้ในเรื่องของความรักก็ต้องระวังให้ดีนะครับ โอเค เรามาดูในเรื่องของคนมีคู่นะ คนมีคู่เป็นอย่างไรไพ่ขึ้นหยดน้ำ หยดน้ำหมายถึงอะไร มันคือเรื่องของเก่าๆ เรื่องเก่าแก่ในเรื่องของการ ใช้ ชีวิตในเรื่องของการให้อภัยเนี่ยมาไพ่ขึ้นเป็นแบบในเรื่องของความฝังใจในเรื่องอดีตอย่างที่บอก และมันกัดกินตัวเรามาเรื่อยๆ มันเป็นเรื่องนิสัย เป็นเรื่องสิ่งที่กระทำ ทำอยู่บ่อยๆ เป็นเรื่องคนนั้นเนี่ยแฟนของเราเนี่ยทำไมถึงไปยุ่งตรงนั้น ทำไมทำตรงนี้ไม่ค่อยถูกอกไม่ค่อยถูกใจกับเราเนี่ยมานานแล้ว แล้วมีปัญหามานานแล้ว แต่มันก็ยังคงเป็นอยู่ ทำให้มันฝังจิตฝังใจ ทำให้เกิดปัญหาในช่วงเดือนมีนาคมเนี้ย ต้องระวังให้ดีดังนั้น เปอร์เซ็นต์ในเรื่องคนมีคู่อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เอาเป็นว่าต้องค่อยๆประคับประคองไป เพื่อที่จะค้ำจุนในเรื่องของความรักให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ เรามาดูในเรื่องของการเรียนนะ การเรียนเป็นอย่างไรดูซิ การเรียนขึ้นในเรื่องของการตัดสินใจคือเรื่องของการใช้ความคิดการที่จะต้องทำอะไรบางอย่างให้มันประสบความสำเร็จในเรื่องของทักษะวิชาต่างๆให้ดีมากยิ่งขึ้น ไพ่ขึ้นในเรื่องของความกตัญญูหมายถึงการไปหาพ่อหาแม่เพื่อที่จะเป็นขวัญและกำลังใจในเรื่องของการเรียนให้ประสบความสำเร็จ หากเรามีความกตัญญูหรือไปกราบพ่อกราบแม่ในวันเกิดในวันสำคัญหรือวันไหนก็ได้ที่เรารู้สึกเอ้ยอยากได้พลังใจอยากได้กำลังใจก็ไปกอดพ่อแม่ก็ได้ ก็เป็นการที่จะ เสริมกำลังใจและประสบความสำเร็จในเรื่องของการเรียนหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่เราตั้งความหวังหรือตั้งความฝันเอาไว้ก็จะสำเร็จได้เช่นกันแล้วไพ่ขึ้นไปให้เป็นแบบเป็นกำลังใจซะมากกว่าและเราเดินหน้าสู้ต่อนะครับ โอเคเรามาดูเรื่องของการงานนะคนที่กำลังหางานเป็นอย่างไร คนที่กำลังหางานไพ่ขึ้นในเรื่องความแบบเหนื่อยใจนะเหนื่อยใจกับความผิดหวังเหนื่อยใจกับเรื่องอดีตแต่สิ่งสำคัญที่ไพ่ขึ้นมาในใบต่อไปเนี่ยคือในเรื่องของการปะทะการต่อสู้การ แบบไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังอะไรมากนักเพราะคิดเยอะจะทำให้ไม่สามารถเริ่มต้นได้จริงๆนะดังนั้นมีอะไรก็ลองทำสู้แบบฝ่าฟันไปเลยนะแต่ก็เอาให้มันเต็มที่ดีกว่าเราไม่ทำอะไรดังนั้นเดือนมีนาคมนี้มันเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการหางานในเรื่องของการเริ่มต้นในเรื่องของการสู้ชีวิตเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของคนที่กำลังหางานอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมันมีโอกาสได้งานแต่ว่าตัวเราต้องสู้เยอะใช้แรงกายแรงใจมากเลยทีเดียวเชียวนะครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของคนที่มีงานแล้วเป็นอย่างไรดูซิปั๊บสำหรับคนที่มีงานแล้วไพ่ขึ้นในเรื่องของการค้นหานะการค้นหาหมายถึงค้นหาตัวตนตัวเรานี่แหละเพราะมันรู้สึกอึดอัดพูดไม่ค่อยออกในเรื่องของการงานในเรื่องของคนในเรื่องของรอบข้างที่ทำงานร่วมกับเรามันรู้สึกไม่ค่อยถูกอกถูกใจรู้สึกอึดอัดหลายสิ่งหลายอย่างดังนั้นในช่วงนี้มันก็ต้องปรับจิตปรับใจตัวเองเยอะๆนะเพราะมิเช่นนั้นถ้าหากเราไม่ลองดูว่า เรายังทนทำอยู่ไหวไหมแล้วเราทำสิ่งเนี้ยเพื่ออะไรไพ่เลยขึ้นคำว่าค้นหมายถึงดูดูใจตัวเองว่าเราไหวไหมกับสิ่งที่พบเจอถ้าหากไหวก็สู้ต่อไปทำต่อไปให้มันผ่านพ้นในช่วงเดือนมีนาคมนี้ไปก่อนถ้าหากไม่ไหวอย่างไรก็ลองหาทางแก้หาวิธีการว่าจะทำอย่างไรที่จะเป็นทางออกที่ดีสำหรับเรามากที่สุดเนาะเป็นพลังใจให้นะครับ โอเคครับเรามาดูในเรื่องของการเงินบ้างดีกว่าการเงินเป็นอย่างไรบ้างไหนดูซิการเงินขึ้นเป็นในเรื่องของคนล่าฝันหรือเดอะซันหมายถึงโอกาสในเรื่องของการเงินมันเริ่มมีเข้ามานะคือการเงินไม่ได้แย่นะในช่วงเดือนมีนาคมนี้แต่ก็ต้องระวังเรื่องของรายจ่ายนะมันมีเงินเข้ามารายจ่ายก็มากไพ่ขึ้นเป็นทางสามแพร่งหมายถึงรายจ่ายที่มันค้างเติ่งนะเป็นรายจ่ายที่เป็นหนี้สินที่เราจะต้องจ่ายอยู่ตลอดเวลาและมันมีรายจ่ายที่มันเก็บซ่อนหรือเราจำไม่ได้ทำให้มีการทวงมีการทำให้เราต้องจ่ายเงินมากๆออกไปในช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นไปได้ถ้าหากมีเงินเข้ามาก็เก็บกักเอาไว้บ้างเพื่อที่จะสำรองจ่ายในอนาคตก็ต้องระวังได้ดีในเรื่องของการเงินนะครับ โอเคครับเรามาดูในเรื่องของโชคลาภนะโชคลาภเป็นอย่างไรดูซิปั๊บเรื่องของโชคลาภขึ้นในเรื่องของว่า มันเป็นที่ตัวเรานี่แหละนะคือถามว่ามีโชคไหมมีเล็กๆน้อยๆนะ คือในช่วงเนี้ย คือเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของโชคลาภอย่าเพิ่งไปเสี่ยงจนเกินไปดีกว่าเพราะไพ่ขึ้นในเรื่องของการกระทำคือเรื่องของตัวเราทำงานได้เงินทำสิ่งนั้นได้เงินมากกว่าไปรอโชคลาภเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของโชคลาภอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะมีไม่ค่อยมากระวังจะติดลบถ้าหากเราไปเล่นเกี่ยวกับโชคลาภเล่นเกี่ยวกับตัวเลขเล่นเกี่ยวกับหวยหรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องระวังเสียเงินเสียทองเช่นกันครับ โอเคเรามาดูในเรื่องของสุขภาพนะสุขภาพเป็นอย่างไรบ้างดูสิปั๊บสุขภาพไพ่ขึ้นในเรื่องของการกระทำนะสู้ไม่คิดชีวิตสู้ไม่ถอยความกล้าหาญขึ้นเป็นรูปไฟนิดนึงระวังเรื่องของอุณหภูมิในร่างกายเรื่องของความสมดุลนะการเดินไปทำสิ่งนั้นทำสิ่งนี้โดยที่เราแบบกระฉับกระเฉงจนเกินไปอ่ะมันทำให้มันมีผลกระทบกับร่างกายเหมือนเราใช้ให้เลือดมันสูบฉีดการนอนพักผ่อนและเป็นเรื่องของการกระทำที่เราไม่ค่อยห่วงร่างกายนะสู้เกินไปต้องดูแลสุขภาพด้วยนะหากเรารู้ตัวว่าเราต้องทำงานหนักหายาบำรุงเพื่อที่จะให้ร่างกายเนี่ยไม่เสียทำให้ร่างกายเนี่ยสมดุลนะทานอาหารมีประโยชน์นอนพักผ่อนให้เพียงพอก็จะเป็นการฟื้นร่างกายที่ดีนะครับ โอเคครับเรามาดูในเรื่องของภาพรวมดีกว่าเนาะและไพ่จะเตือนอะไรกับเราบ้างในช่วงนี้ดูสิครับ ไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของชาวนากับงูเห่านะแล้วขึ้นเป็นเรื่องของการเปิดใจหมายถึงเรื่องของเดือนมีนาคมเนี้ยให้เราเปิดจิตเปิดใจเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะมีปัญหางูเนี่ยหมายถึงปัญหาที่มันเข้ามาเลยเข้ามาทำให้เราเกิดปัญหาต้องแก้เรื่องคนเรื่องนู่นเรื่องหนี้สินเรื่องหลายสิ่งหลายอย่างมันมากวนใจเรานะหากเราเปิดใจหมายถึงเปิดใจยอมรับเปิดใจและแก้ปัญหาสิ่งที่มันอยู่ตรงหน้าไม่ใช่มัวแต่คิดอย่างเดียวหาทางออกอย่างเดียวปล่อยเวลาให้มันผ่านไปจะไม่ได้แก้อะไรเลยดังนั้นก็เติมพลังใจเยอะๆก็แล้วกันแล้วก็ตั้งสติให้มากเข้าไว้จะได้สู้และฝ่าฟันปัญหาในช่วงเดือนมีนาคมนี้ไปได้เป็นพลังใจให้กับราศีสิงห์ครับ